ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยเราจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่ออื่นแล้วก็มีทมไปมาเรียกลำไยทำไมล่ะนะหรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาชื่ออื่นฉันมีไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกฉันบักเขียบน้อยตาตีไปบุญด้วยนี่พี่น้อง หาบ้องมาเขียบตาตีครับ ไทยให้ตาตีดีเขาต้องใส่แว่นขยายเขาต้องสิหัวาบักเขียบนี่พ่อกินได้พ่อโบมได้ ว่าไปอีกแล้วบักเขียบน้อยก็ได้พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว KTV ชาวจังหวัดขอนแก่นครับมองใดมีการเกษตรมองใดมีสินค้าโอท็อปบักเขียบน้อยสิไปอยู่มองหันครับมื้อนี้บักเขียบน้อยสิว่าพี่พ่อน้องเฮามาที่เทศบาลตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองครับมื้อนี้เฮามาอยู่ที่บ้านโนนอุดมมาเบิงพืชผักสวนผสมที่สำคัญปลอดสารพิษครับพี่น้องครับมื้อนี้รายการของเฮาสิมีหยังนำมาฝากกันแน่เดี๋ยวบักเขียบน้อยสิพาพี่พ่อน้องเฮาไปเบิ่งครับแต่ตอนนี้หาบักเขียบน้อยได้ตาตีไปไว้ทะบมกินอีกสักเกินเด้อพี่น้องเด้อมาหาซอยกันครับ
ยังจำไม่เคยเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
พี่น้องท่านผู้ชมครับมื้อนี้บักเขียบน้อยได้มาอยู่ที่บ้านโนนอุดม
เธอเรียกฉันลำไยฉันเก็บเอาไว้
ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีถมไปมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
ซึ่งมื้อนี้ บักเขียบน้อยสิพาพี่พ่อน้องเฮามาเบิ่งการปลูกผักปลอดสารพิษ
หรือเห็นฉัน
ซึ่งมีผักหลากหลายชนิด
เป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย
แต่ว่าสิมีอีหยังแน่ตามบักเขียบน้อยไปเบิ่งกันเลยครับ
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร
ครับพี่น้องชาวเกษตรทั่วทีปครับมื้อนี้บักเขียบน้อยพาพี่น้องเฮามาอยู่ที่สวนของพี่คมและกับพี่เพชรนะครับผมมื้อนี้สวนของพี่คมและกับพี่เพชรนี่สิมีหยังให้เฮาได้เรียนรู้แน่เดี๋ยวบักเขียบน้อยสิมาสัมภาษณ์พี่คมและกับพี่เพชรนะครับเฮาสิได้เรียนรู้กันว่าการทำการเกษตรอีกแบบนึงเนี่ย เป็นจังไดแน่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวพี่คมและกับพี่เพชรแนะนำตัวกับพี่น้องชาวขอนแก่นเฮาจักหน้อยครับผม
<coughs> ครับสวัสดีครับไอ้
ครับ
เขียบน้อย <laughs>
ตากำลังตี
เกษตรทั่วทีปครับ <laughs> ไอ้ KTV บ่ครับ
ครับผม
ครับ KTV ก็นี่เป็นสวนที่ไอ้ ปลูกผักสาธิตนะครับ ปลูกผสมผสานครับเพราะว่าบ่คิดว่าสิ มันสิไปฮอดอัน KTV ก็ขอบคุณ
มื้อนี้ ครับผม
KTV ที่มาถ่ายทำมื้อนี้ครับ
ครับผมตั้งใจพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งสวนของพี่คมว่านะครับผมการที่เฮาประสบความสำเร็จจังซี่ เฮาเริ่มต้นเป็นไปเป็นมาจังไดเนี่ยครับตอนแรกๆ
ครับก็ค่อยเฮ็ด นิดๆหน่อยๆครับพอได้ส่งแต่กี้เทศบาลรับเอาไปขาย ก็บัดนี้ก็เลย แยกออกมาว่าสิไปขายเองก็เลยไปประชุมกัน ก็เลยว่าไปขายเอง ก็เพิ่นก็เลยให้ไปขายเอง
ครับก็คือแรกอีหลีเนี่ยเฮาได้ความรู้มาจากไสจังไดเฮาจังได๋มาเฮ็ด
ก็คือตอนที่แรกก็ไปศึกษางานไอ้ตอนเกษียณงานเพิ่นก็พาไปเบิ่งงานหลายๆงาน ก็เลยว่าสิเฮ็ดการเกษตร
หมายถึง เทศบาลตำบลกุดน้ำใสเฮานี่บ่ครับ
คือ บ่ของฟินิกซ์ ตอนนี้แต่ตอนนี้เกษียณแล้วเพิ่นก็พาไปเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังออกจากงานแล้วสิไปเฮ็ดหยัง
ครับผม ครับครับ
ก็เลยว่าไปเฮ็ดการเกษตร
ครับผม
ตั้งใจก็เลยค่อยเฮ็ดเล่นมา เฮ็ดมาเรื่อยๆบ่คิดว่ามันสิไปไกลปานนี้นะครับครับ
ไปไกลปานนี้เนาะ นะครับ ตอนนี้ก็คือจากที่เราเคยร่วมกลุ่ม
ร่วมกลุ่มกับเทศบาลก็
จัด
ไปอบรม
อบรมกับเทศบาล
ครับอบรมแน่
ครับผมเอาได้ความรู้มาแน่
ก็เลย ครับได้ความรู้มา
หลังจากนั้น
เสริมนิดๆหน่อยๆแน่
เราก็เลยออกจา
ครับมันก็พาไปเบิ่งสวนนั่นสวนนี้
กกลุ่ม ครับผม
ผสมผสาน บ้านหมอแน่สกลนครแน่ไปจังซี่ สารคามแน่ไปหลายหม่อง
ไปเบิ่งงานเนาะ
ครับไปเบิ่งงาน
ครับผมกลับมา
กลับมาก็เลยมาลองเบิ่งกันนะว่าซั่นครับ
ลองเบิ่งกันนะ ครับพี่คมพื้นที่เฮาปลูกอยู่นี่หลายปานใดครับ
ประมาณ6 ไร่2 งานครับ
6 ไร่6 ไร่นี่คือเป็น
เป็นเนี่ยที่ทั้งหมดครับ
เนื้อที่ทั้งหมดทั้งเรือน
ครับเทิงที่อยู่อาศัยเทิง
ทั้ง ที่อยู่อาศัยพร้อม
ทั้งพุ่นล่ะครับ
ครับผม มาที่นี่ ในแปลงของเฮานี่ มีอันใดแน่ครับมีผักจังแน่
ก็มี ผักแป้น
ครับ
ผัก โหระพาผักฉุนฉ่ายผักกาดขาวผักบัว
หมักพริกหมักไผ่
บักพริกบักเขียบักบวบบักทั่วบัก
เอา สู่แนว
ดอกไม้
ตะคงตะไคร้
จีนตะไคร้
หมากแข้งหมากเครื่องหมากหุ่ง
บักแข้งบักฮุ่ง
กล้วย
กล้วยมีหมด
มีหอดพ่นปวก
มี ครับมีทุกแนวครับ <laughs> มีหอนหญ้าหลายปานหยัง
อันนี้เป็นธรรมชาติ
ครับ
บาดนี้เฮาส่วนมากเฮาขายจังไดครับส่งขายเลยหรือว่าไป
คือไปนั่งขาย
ไปนั่งขาย
อยู่
นี่ผู้ขายครับ
อยู่บางลำพู
อันนี้เป็น ว่ายังไงแผนกเงินอยู่ทางด้านนี้
ครับ
ครับแผนกปลูกอยู่ทางด้านนี้
ก็นำกันนั่นล่ะครับ
นี่ <laughs> อันนี้ถามพี่เพชรว่าเฮาไปขายไสครับ
ไปขายบางลำพูจ้ะ
ตลาดบางลำพูขอนแก่นเฮานี่บ่ครับผมไปเฮาขายช่วงใดแน่
ไปขายแต่ช่วงเช้าค่ะ เราสิไปออกจากบ้านไปตี 3กลับคืนมาก็ประมาณ5 โมงเช้า
5 โมงเช้า ตี 3นี่แสดงว่าเฮาต้องเก็บผักตั้งแต่
ยามมื้อแลงครับ
เก็บผักแต่ยามมื้อแลง
เก็บไว้ยามมื้อแลงเลยบ่ครับผมก็คือ
ครับ
เก็บยามมื้อแลงเตรียม
เตรียม ล้างเรียบร้อย
ไว้ จ้ะ
แล้วก็ตี 3ออกไป
ตี 3ออกไป ไปฮอดพู้นก็ตี 4
บัดนี้เรื่องรายได้เฮาได้ไปขายซุมื้อบ่
ก็บ่ได้ไปซุมื้อจ้ะช่วงนี้มันผักเฮ็ดยากหน้าฝน
หน้าฝนอ๋อหน้าฝนนี่เฮ็ดยาก
จ้ะ เฮ็ดยาก
เฮาเฮ็ดง่ายถ้าง่ายคือช่วงใดครับหน้าหนาว
หน้าหนาว
หน้าหนาวครับ
ผักสิงามไวเนาะ
จ้ะหน้าหนาวผักสิงามไวก็สิได้ไปซุมื้อ
ครับผมบัดนี้ถามเรื่องรายได้เฮาเป็นจั่งใดแหน่ครับอาทิตย์ละ
อั่นรายได้อาทิตย์ละบาง
หรือว่ามื้อละ
อาทิตย์ก็ได้ไปสองมื้ออาทิตย์ก็ได้ไปสามมื้อจั่งซี้นะ
เอาจั่งซี้เฮาถ้าเฮาได้ไปนี่เฮาตกมื้อละประมาณจักบาทครับ
ไป บางมื้อก็พันบางมื้อก็700แล้วแต่ของเราน้อยเราหลายแล้วแต่
ก็อยู่ประมาณนี้
ก็เกี่ยวกับพันกว่า 1,300 1,400ครับ
ก็ตีไปอาทิตย์ละ 3-4 พันได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะ
ก็แล้วบัดนี้ค่าใช้จ่ายเฮาก็บ่หลาย ก็อยู่บ้านอีสานบ้านเฮานะครับสบายสบายแหละครับพี่น้องถือว่าเป็นรายได้ที่แบบว่าดีพอสมควรเลยเนาะ
ครับ
เป็นรายได้พออยู่ได้อยู่จ้ะ
นะครับผม ส่งลูกส่งเต้าเรียนสบาย
จ้ะ
นะครับบัดนี้ลูกเต้าไปไสแหน่ครับไปเรียนในเมืองได้หยังหมด
เดี๋ยวนี้เขาทำงานหมดแล้ว
ไปทำงาน
ทางม่าน
จ้ะ
เบิดครับ
หมดแล้ว
เขาใหญ่หมด
ก็เหลือ
ก็ได้ลูกได้หลานหมดยังแต่หลาน
ทำงานหมดแล้ว
อยู่สองเฒ่า
ล่ะ
เหลือสอง
ครับ
อยู่บ้านพ่อได้เฮ็ดได้เบิ่งได้แยงเนาะ
เฒ่า จ้ะ
ครับครับ
นะครับ บ้านนี้ ยากบ่ครับเฮ็ดจังซี่ ดูแลอีหยังปลูกกันสองคนเนี่ย
มันก็บ่ยากหรอกครับก็การสนใจคันเราสนใจมันก็บ่ยาก คันเราบ่สนใจมันก็คือยากล่ะครับ
เฮาก็ดูแลเบิ่งแยง
ครับเราดูแลสนใจการสนใจ ก็เป็นคือดูแลชีวิตของเรานี่ล่ะก็ดูแลผัก
ข้างหลังเฮานี่คือ ลงเป็นผักหยังครับที่เฮาเพาะ
คือเดี๋ยวนี้เป็น
บักเขือกับบักพริก
เพาะบักเขือบักพริก
อ๋อต้นมะเขือ
การนี้
เพาะไว้ก่อน
เพาะซำไว้นี้
ชำไว้ก่อน
ครับซ้ำไว้นี้ บัดนั้นเราจะไปลงแปลงจังซี่นะครับ
เพราะว่าอันนี้มันสิอันซ้ำไว้ไปลงแปลงน้ำหยด
คันเอาไว้ในดินนี่มันสิ อิหยังกินหมดนั่นนะครับ
อ๋อคือมันเป็นเบี้ยอ่อนอยู่เราต้องชำก่อน
ครับเบี้ยอ่อน
ครับผม
คือจะเฮ็ดใส่ถาดเพาะใส่ถาดไว้จังซั่น
ครับผมอันนี้คือความรู้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวให้ พี่คมแล้วก็พี่เพชรเนี่ยพาพี่น้องเฮาเบิ่งว่าแปลงเฮานี่มีหยังแหน่วิธีการ ก็คือตั้งแปลงตั้งหยังเดี๋ยวให้พี่คมแล้วก็พี่เพชรพาพี่น้องเฮาเบิ่งชมสวนในมื้อนี้ครับ
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอร์น้องอันและน้องโบน้องฮันและน้องปั่นก็ยังดี น้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่
พี่น้องครับ
น้องแฟร์น้อง
ผักปลอดสารพิษที่คุณพ่อนิคมได้ปลูก
เอิญกันละ
มีหลายอันหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นหมักบวบเป็นผักแป้นผักกวางตุ้งบักเขือบักพริกและอีกหลายอันหลายอย่างเว้าหมดมือก็บ่หมดดอกครับพี่น้อง <laughs> ซึ่งสิเว้าไปแล้วนั้นคุณพ่อก็ได้ดูแลรักษาผักเหล่านี้เป็นอย่างดีครับโดยการผสมปุ๋ยชีวภาพใส่เองเลยพู้นแหล้ว ซึ่งรับรองได้ว่าผักที่คุณพ่อนิคมปลูกนั้นเป็นผักปลอดสารพิษแท้แน่นอนอย่างเด็ดขาด ซึ่งผักของคุณพ่อนั้นก็ได้นำไปวางขายอยู่ที่ตลาดบางลำพูในตัวเมืองขอนแก่นเฮานี่แหละครับบ่ไกลบ่ไกลพ่อไก่บินตกพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ๆก็สามารถไปอุดหนุนผักปลอดสารพิษของชาวบ้านตำบลกุดน้ำใสก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ถามจริงๆ เธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร
เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องเหลียวเห็นนะครับหลายอันหลายอย่างแปลงผักที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวบักเขียบน้อยสิพาพี่น้องมาหูจักกับอีกส่วนหนึ่งที่มีส่วนซอยเหลือให้แปลงผักให้นี่เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือนะครับท่านนายกเทศบาลตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองของเฮาครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวการนี้ให้ท่านนายกรายงานตัวกับพี่น้องเฮาแล้วก็ได้
สวัสดีครับ
เว้าถึงที่ไปที่มาแหล่งที่มาของแปลงผักของเฮาครับ
ครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ดูรายการ ทีวีอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรทั่วทีปนะครับเนาะ ผมกับนายวิรัตเย็นสบายนะครับนายกเทศมนตรีตำบลกุดน้ำใส นะครับก็ยินดีนะครับที่ได้มา นำเรียนนะครับตามที่บักเขียบน้อยเพิ่นสิถามล่ะเพิ่นต้องการถามอิหยังก็เชิญเลยครับ
ครับผม
อยากรู้จักอิหยังก็เชิญเลยครับ
พอดีเกษตรทั่วทีปมื้อนี้ได้มาพ้อแปลงผักก็เลยได้ทราบข่าวว่านะครับทางด้านของเทศบาลเฮามีส่วนช่วยเหลือมาหลายอันหลายอย่างก็เลยอยากรู้ว่าที่ไปที่มามันเป็นไปเป็นมาจั่งใดแหน่ครับ
อ๋อครับผมครับขอบคุณหลายๆครับก็ จังซี่นะครับก็คือทางตำบลกุดน้ำใสนะครับได้ กำหนดวิสัยทัศน์ขึ้นมานะครับก็คือวิสัยทัศน์ของตำบลกุดน้ำใสก็คือตำบลเป็นตำบลแห่งความสุขนะครับ ตำบลแห่งความสุขนี่ เฮ็ดจังได๋เขาสิมีความสุขไปได้ก็คือหนึ่งเริ่มจากสุขภาพต้องดีนะครับสุขภาพต้องดีก็คือต้องบริโภคอาหารที่ปลอดสารนะครับการออกกำลังกายการนอนหลับการพักผ่อนการอย่างนี้แหละครับอันที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่อง อาชีพนะครับมั่นคงและได้มีรายได้ที่พอเพียงมีอาชีพที่มั่นคงนะครับสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับอันที่สามก็เกี่ยวกับในเรื่องการศึกษานะครับต้องมีความรู้มีการศึกษา อันที่สี่ก็เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างขั้นพื้นฐาน น้ำไฟไหลสว่างหนทางดีนะครับ อันที่สี่นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อันนี้ก็บอกง่ายว่าเอาที่ คุณบักเขียบน้อยเนี่ยมาสัมภาษณ์กันแล้วกันนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องมาเป็นอย่างจะค่อยมี
อืม
โครงการเกี่ยวกับเรื่องการ ส่งเสริมในเรื่องการเกษตรนะครับอยากจะกราบเรียนจังซี่นะครับว่า
ครับผม
ในเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับเป็นเรื่องหลักเป็นนโยบายหลักนโยบายใหญ่และนโยบายอันที่หนึ่งของ เทศบาลตำบลกุดน้ำใสนะครับ ซึ่ง ทางคุณ พี่นิคมกับคุณพี่เพชรเนี่ยนะครับกับเป็นหนึ่งในการได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลในเรื่องโครงการ เกษตรพอเพียง
ครับ
ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งองค์ประกอบก็คือนะครับ สิมีการร่วมกลุ่มกันในการส่งเสริมให้ปลูก พืชการเกษตรในการไว้บริโภคหลังจาก เหลือจากการบริโภคก็คือจำหน่ายนะครับก็คือเอาไปฝากกันไปต้อนกันแล้วก็จำหน่าย
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือเน้นในการปลอดสาร พิษนะครับปลอดสารพิษเพื่อการบริโภคบ่ว่าจะเป็นตัวเจ้าของเองหรือผู้อื่นที่ไปบริโภคเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงครับผมอันนี้เป็นที่ไปที่มาของโครงการ การเกษตรนะครับ
ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ
เป็นนโยบายสำคัญยิ่งครับครับ
นะครับผมแล้วเฮาในการ ขายหรือว่าจุดขายจังซี่เฮามีการสนับสนุนจังได๋แหน่บ่ครับ
ครับผม การสนับสนุนนะครับการสนับสนุนปลูกแล้วนะครับถ้าบ่มีการบอกง่ายว่าถ้าบ่ จบกระบวนการในการจนมาจำหน่ายจนนี่อย่างแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็สิมีปัญหาว่าโอ้ยสิเอาไปขายไสเดียวนั่นไปไสนะครับ
แม่นครับ
ผมก็เลยได้มอบให้นะครับทาง น้องตุเนี่ยนะครับซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับได้ให้มาพาพี่น้องเฮ็ดว่าเฮ็ดจังใดจังค่อยสิได้มีผลผลิตที่ดีแล้วก็ปลอดสารแล้วก็มอบให้น้องตัวกับท่านปลัดนี่นะครับกับท่านรองปลัดผมนะครับท่านปลัดเชิดชัยท่านรองปลัดท่านรองอรุณนะครับ
ครับ
ได้ไปกับน้องตัวนะครับไปหาไปขอ พื้นที่ตลาดเพิ่นนะครับอยู่ขอนแก่นนะครับ ซึ่ง เพิ่นก็ได้ให้หม่องนึงนะครับกับพ่อสมควรนะครับเป็นตลาดเป็น หม่องจำหน่ายนะครับเป็นตลาดบางลำพูนะครับตลาดบางลำพูอยู่ขอนแก่นแล้วก็มีทางนะครับผู้รับผักเนี่ยไปขายจำหน่ายอยู่นั่นก็ติดป้าย ก็ฝากพี่น้องนะครับที่ดูทีวี KTV อยู่นะครับในรายการเกษตรทั่วทีปอยู่เนี่ยนะครับถ้าเห็นนะครับป้ายบอกว่า ผักจากตำบลกุดน้ำใสนะครับก็ขอให้พี่น้องเขาสนับสนุนนะครับผมรับประกันนะครับว่าปลอดสาร พิษ 100% ครับรับประกันเลยครับ
นี่แหละครับ